นี่คือห้องนั่งเล่น นั่นกีตาร์สัก นั่นโทรทัศน์ แล้วก็ต้นไม้ไอเวอร์ให้ นี่เดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นแล้ว นี่วิทยุโซนี่พจน์เพิ่งซื้อใหม่ อ้อ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นี่สคสอาใบปริญญาของ Massachusetts College of Art จบมาตั้งหลายเดือนแล้วเพิ่งได้ May nineteen ninety-two นี่ประติมากรรมบางชิ้นที่ทำไว้เป็นงานสเก็ตก่อนที่จะออกแบบทำงานทีสิส นี่เสื้อผ้าเสื้อหนาว นั่นกระเป๋าซักไปโรงเรียน นั่นกล้อง นี่เสื้อผ้าที่ซักแล้ว เออ ที่ยังไม่ได้ซัก แล้วก็เตรียมไปซัก ที่ใช้เสร็จเรียบร้อย นี่พวกนี้หนังสือเรียน นี่โทรศัพท์ต่อเข้ามาในห้องอันเก่าของพจน์ นี่สภาพบรรยากาศนอกบ้าน ต้นไม้เพียบยังกับมีสวนอยู่หลังบ้านเอง แถมยังมีต้นไม้ที่ไอเวอร์ให้ยืมมาอีก เพราะตอนนี้ไอเวอร์ไปมาเลเซียอยู่จะกลับมาเดือนหน้า มีใบไม้หล่นในพื้นในบ้าน ให้บรรยากาศเหมือนนั่งอยู่ในสวน นั่นเสื้อสูท อ๋อไม่ใช่เสื้อสูท เสื้อหนัง ที่ใช้ไปโรงเรียนทุกวัน นี่ตู้เสื้อผ้า ซื้อสูทใหม่มาสองตัว ตัวนี้สีน้ำตาลของศักดิ์ ตัวนี้สีเทาของพจน์ แต่คิดว่าถ้าเกิดดูเครื่องที่แม่สาย ก็คงจะเห็นรูปเป็นขาวดำ <laughs> แต่ก็ยังดีกว่าไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวพาเดินไปดูทั่วบ้าน นี่โทรศัพท์ที่เปิดประตู สำหรับดูว่ามีใครมาแล้วเปล่า แต่ปกติยังไม่ต้องใช้หรอก เพราะว่าประตูมันเสียเรื่อย นี่รองเท้า เวลาเข้าบ้านจะต้องถอดรองเท้า แล้วก็นี่รองเท้าสเก็ตใหม่ของพจน์ แล้วก็รองเท้าสเก็ตใหม่ของศักดิ์ สเก็ตเรียกว่า inline skate มีแบบเหมือนกับสเก็ตน้ำแข็ง แล้วก็มีรีบ็อกใหม่ของศักดิ์ แล้วก็รองเท้ารีบ็อกของพจน์ แล้วก็รองเท้าทิมเบอร์แลนด์ สองคู่ แล้วก็มีฟีคอมพิวเตอร์ พี ซี เน่าเขาโยนทิ้ง เก็บมาไว้ดูเล่น นี่โทรศัพท์ไร้สายซื้อใหม่ มี answering machine ที่ปาบอกว่า อ่า โทรมาแล้วมีเสียงพูด คือมีเครื่องนี้รับ รู้สึกถ่านจะหมดแล้ว เดี๋ยว อ่า อัดไฟเพิ่มทีหนึ่ง นี่ร่มที่เอามาจากแม่สาย พร้อมไม้กวาดที่เอามาจากเมืองไทย แล้วก็มีที่ถูพื้น อันหนึ่งถูในห้องนอน อีกอันหนึ่งถูในห้อง ห้องทางเดิน นี่ประตู มีที่ล็อกจากข้างในหนึ่งอัน แล้วก็มีที่ล็อกจากข้าง อ่า เปิดจากข้างนอกได้อีกหนึ่งอัน นี่ ตอนนี้ก็มาถึงตู้เก็บของ นี่ของฝากจากโชว์จากเวเนซุเอลา แล้วก็ข้างในก็มีพวกยาสารพัดยาขนมาจากเมืองไทย แล้วก็พวกกระเป๋าเอามาเก็บไว้ในนี้ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาในห้องทางเดิน นี่ห้องน้ำ ตอนนี้สักอยู่ในห้องน้ำอยู่ แล้วก็มีพวกของตอนนี้ก็มาดูห้องครัว นี่เดินเข้ามาในห้องครัวเพิ่งเปลี่ยนหลอดไฟใหม่รู้สึกสว่างมาก ห้องครัวก็มีหน้าต่างแล้วก็มีต้นไม้ไอเวอร์ฝากให้ดูแล จะเห็นออกไปช่องระบายอากาศข้างนอก นี่พวกอุปกรณ์ทำกับข้าวทั้งหลายแหละ มีเพียบ แต่ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่เลย นี่ซื้อข้าวไทยมากิน รู้สึกกระสอบหนึ่งจะมีประมาณสิบกิโล ใช่หรือเปล่า ใช่มั้งสิบกิโลข้าวหอมมะลิซะด้วย กระดกระสอบหนึ่งสองร้อยกว่าบาท ประมาณสิบเหรียญ นี่น้ำยาซักผ้าแล้วก็ไบก้อน แล้วก็สารพัดเครื่องมือ แล้วก็มีตุ้ย อ๋อ นี่หม้อหุงข้าวใหม่ ซื้อราคาแปดสิบห้าเหรียญ ยี่ห้อ อ่า พัน เอ่อ National ระบบข้าวไม่ติดหม้อ แล้วก็เก็บเวลา เก็บความร้อนได้นาน ยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่ เครื่องปั่นน้ำผลไม้ Made in ยู เอส เอ ของถูก คุณภาพก็เลยไม่ค่อยจะไอ้นั่นเท่าไหร่ เปิดออกมาตู้เย็น ตู้เย็น ก็โอเค ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะระบบโบราณไม่มีช่องระบายน้ำแข็ง แถมเวลาเปิดออกมายังต้องกระแทกสักทีหนึ่ง ไม่งั้นไฟไม่ติด คราวนี้เปิดออกมาไฟไม่ติด อ๋อ คราวนี้ติดละ แย่จัง นี่เตาอบ มีขนมเปี๊ยะอยู่ในนี้ก้อนหนึ่ง อุ่นไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เพราะว่าตู้เย็น มันทำน้ำหล่นใส่ ขนมเปี๊ยะก็เลยเปียก เตาแก๊สรู้สึกจะเย็นไปหน่อย ไม่ได้ทำความสะอาดมาหลายวัน ล้างมือกัน เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนต่อ วันนี้วันเช้าวันอาทิตย์ที่ อ่าหกมั้ง วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อ่าวันนี้วันที่แปด เมื่อวานปาโทรมาบอกว่า Answering Machine ไม่มีคน อ่า บอกว่าประเทศเปลี่ยนกำหนดวันเดินทาง นี่ห้องนอน ประตูที่ล็อกไม่ค่อยจะดี อ๋อ นี่หนังสือที่ฟอสออกแบบ ตอนนี้พิมพ์เสร็จแล้วเห็นไหมเป็นแมกกาซีนมีตั้งหลายเล่ม ตอนนี้กำลังวางตลาดอยู่ ฉบับเดือนตุลา อ่า กันยาแล้วก็ตุลา นี่ทำเองทั้งเล่มเลย ใช้เวลา สามสี่ อาทิตย์ กว่าจะทำเสร็จแทบตาย ถือว่าเป็นแมกกาซีนอันแรกที่ทำในประเทศอเมริกา นี่เดี๋ยวให้ดูชื่อ <laughs> ซูมลงไปใกล้หน่อย นี่เป็นหน้านี้เป็นหน้าเครดิต โอเค คิดว่าคงพอเห็นชัดนะ แย่มองไม่ค่อยเห็นนะ เอาใหม่ โฟกัสมือแทน โอเค คิดว่าน่าจะเห็นแล้วนะ หนังสือชื่อ Magazine Design Time Editor แล้วก็ Art Director Art Director นายวรพจน์ Songcharoen V ฟังดูโก้ไม่หยอก หนังสือก็งั้นๆ โฆษณาเยอะไปหน่อย คราวนี้ก็มาดูห้องนอน นี่เตียงนอนพจน์ มีไฟอ่านหนังสืออยู่บนหัวนอน ห้องนอนนี่รู้สึกจะใหญ่กว่าห้องนั่งเล่นหน่อย มีตู้เสื้อผ้าอยู่ ทางด้านซ้ายมือ นี่สารพัดเสื้อผ้าขนมาจากเมืองไทย นี่ผ้าปูที่นอน กางเกงสำหรับใส่นอน และเตียงนอนพจน์ มีสองชั้น นั่นเตียงนอนสัก นี่ช่องตรงกลาง มีโทรศัพท์ไร้สายวางอยู่ข้างเตียง <laughs> เอาไว้ แล้วก็นาฬิกาปลุก อ๋อ นี่ ผ้านวมเพิ่งเจ๊งเมื่อวานนี้ เอาเข้าเครื่องอบ อบนานไปหน่อย มันไหม้ติดเครื่องอบเลย เดี๋ยววันนี้คิดว่าต้องไปซื้อใหม่แน่เลย เพราะมันเย็นไปหมด ฟูกเฟอร์กระจุยออกมา ดูแล้วอุบาทมาก <laughs> เมื่อคืนทนนอนไปคืนหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวคิดว่ากินข้าวเสร็จแล้วจะออกไปซื้อ นี่ผ้านวมสักซื้อใหม่ จาก คิตเตอรี่เมน ผ้าปูที่นอน แล้วก็หมอนทุกอย่างใหม่หมด นี่หนึ่งสารพัดหนังสือซื้อมา ตั้งแต่มาอยู่อเมริกาสองปี สะสมหนังสือตั้งเบ้อเร่อเลย ยังไม่มีเวลาอ่านเท่าไหร่ นี่เป็นลิ้นชักเสื้อผ้าไอเวอร์ให้มา ตอนไอเวอร์ย้ายบ้าน ชั้นแรกของวัดชั้นที่สองของศักดิ์ นี่ก็สารพัดหนังสือเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูห้องน้ำ ตอนนี้ศักดิ์อยู่ในห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวให้ศักดิ์บรรยายต่อก็แล้วกันนะ นี่สภาพโดยรวม นี่ตอนนี้ใบไม้มันเริ่มร่วง มันร่วงไปเกือบหมดแล้ว จะเห็นว่าบางใบนี่เป็นสีทองสวยมาก แต่ตอนนี้รู้สึกจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะมันร่วง ถ้าเกิดถ่ายสักอาทิตย์ที่แล้วนี่คิดว่าจะดีกว่านี้ นี่ทางเดินหลังบ้าน รู้สึกใกล้ถนนเป็นพิเศษ แต่ว่า เออรู้สึกใกล้ทางเดินมันใกล้พื้นเกินไป แต่ว่าก็ลงไปเดินสำรวจดูแล้วก็คิดว่าน่าจะโอเค ล็อกหน้าต่างไว้มีหน้าต่างที่เปิดนี่เปิดบานเดียวเอง อ๋อที่แย่ของ Apartment นี่ก็คือประตูแต่ละบานในห้องนี่ล็อกไม่ได้ ใน Apartment ล็อกไม่ได้สักอัน ยังไม่พอหน้าต่างข้างบนนี่ไม่มีกระจกอีกต่างหาก สามารถมองทะลุไปได้ เนี่ย ถึงจะปิดประตูแต่ว่าไม่มีกระจก ไม่มีประโยชน์เห็นไหม ทิ่มทะลุออกไปเฉยเลย ไม่มีกระจก แย่ ในห้องน้ำไม่มีมุ้งลวดอีกต่างหาก อ๋อ นี่เครื่องตัดผม <laughs> กรรไกรตัดผมจากเมืองไทย แล้วก็แบตเตอรี่ตัดผมจากที่นี่ อเมริกา สามสิบเหรียญ นี่ก็พวกเฟรมงานต่างๆที่มา นี่เสื้อหนังของเจ๊กวางที่ให้มา รู้สึกตอนนี้จะโทรมไปแล้ว ใช้มาสองปีแล้ว นี่ห้องนั่งเล่นยังไม่ได้เลิกทำความสะอาดสักทีเลยวันนี้คิดว่าจะทำนะ ลำโพงซ่อนไว้แก่
มาหวัดดีมาหวัดดี
ซิว เฮ้ตอนนี้เดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์แล้วมั้ง ไม่รู้จะเห็นนะว่า นี่ห้องน้ำ สักมันเพิ่งโผล่ออกมาจากห้องน้ำ นี่ อันนี้อ่างล้าง อ่างอาบน้ำแบบโบราณสุดๆเลยมีขาได้ พอเปิดประตูออกมาปุ๊บก็จะเจอ นี่ ไม่มี mosquito net เปิดไม่ออก จะเห็นได้ว่าบรรยากาศดีมากข้างนอกนี่ยังกับอาบน้ำในสวน แต่ว่าห้องน้ำเล็กไปหน่อย อ่ะ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวจะพาออกไปเดิน
มามามาดูฮีท
มาดูฮีท โอ้ฮีทอันเบลออะไรเห็นไหม
จะมีน้ำพุ่งออกมาจากตรงนี้นะ
มีน้ำ <laughs> ยังเห็นรอยอยู่ข้างฝาใช่ปะ <laughs> ไม่ค่อยมีแล้ว พุ่งเป็นน้ำพุเนี่ย
ร้านนี้ที่เปิด
เหมือน